ขอบคุณครับ สวัสดีนะครับ เอฟ ซี บ้านไรอันอะไรก็บ้านพี่นันด้วยนะครับผมนะ โชคดีมากฝนไม่ตกวันนี้นะครับ ทุกคนจะได้ไม่ต้องเปียกแฉะกัน น่ารักอ่ะ ทุกนาที ทำป้ายไฟกันมาใหม่เหรอจ๊ะ อืม คุณแม่ดัดผมร้านไหน
อ่าแล้วรับสองพ่อป่าก่อนครับ
อ่า เชิญเชิญเชิญ
<laughs>
มีคุณแม่เขาส่งใบนี้ใบเพลงมาให้นะ
อ๋อ
ถึงขั้นว่างถึงขั้นปริ้นเนื้อมาให้เกือบเต็ม
อืม
ขอบคุณครับ เอฟ ซี ระยองฝากมา หนึ่งพัน นะจ๊ะ ทอนไหม ขอบคุณครับ
อืม
โอ้
ขอบคุณครับ
มีทอนด้วย
แม่ แม่เอ๋เปหนัก โอ้โห หนักมากเลย
โอ้โห
โอ้หนักจริง
แม่เอ๋น่าจะเปย์สักห้าร้อยจะได้หนักกว่านี้
โอ้ย นี่กระเป๋าสุดเลยเนี่ย ขอบคุณครับแม่ อ่ะ เดี๋ยวจดหมายแล้วค่อยเคลียร์กัน
ๆ ครับผม
สวมแหวนก่อนนะ ขอบคุณครับ ทีมสาวนนท์ชูรูปภาพ ดู ดูชูรูปภาพ ยังไงแม่ ให้หนูใช่ไหม อ่ะ หนูขออ่านนิดหนึ่ง ทีมสาวนนท์ค่าซับน้ำตาให้ลูกเลยอันจากแม่แม่ทีมสาวนนท์ โอ้ยซับน้ำตาเมื่อวานนะ ร้องไห้กันละงม
อืม
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ โอ้ยค่าซับน้ำตา ขอบคุณมากครับ
โอ้ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ ค่าซับน้ำตา อย่างนี้อยากจะร้องไห้ทั้งวันทั้งคืนเลยครับ ขอบคุณครับแม่
โอ้ย
เออ
ซับน้ำตาแล้ว อะไรนะแม่ ยัง หนูร้องไห้อีกแล้วเนี่ย ฮะ โอ้ไอทิชชู่แทนแล้วเหรอ ไม่เป็นไร ขอบคุณครับแม่ ต่อเลยจ้ะ ฉันรักเพลงลูกทุ่งขยับจังหวะ ขอบคุณจ้า ขอบคุณจ้าแม่ ขอบคุณครับ โอ้ ขอบคุณแม่ ปากหวานขนาดนี้ เอาอะไรนะครับแม่ โอ้โห ขอบคุณครับ แม่ข้างหลังสวัสดีด้วยนะครับ อ๋อ อะไรนะแม่ โบกมือใหม่สีนางงาม โอ้โห นับวันยิ่งแปลกขึ้นทุกที ขอบคุณครับ โอเค ตอนแม่ท้องกินอะไร เอ่อ โอ้โห ถึงหล่อ น่าจะกินหลายอย่างเลยแม่ อะไรนะแม่ มาม่า กินมาม่า อ๋อ ใช่ครับ ใช่ครับ ตื่นมาไม่รู้รกหรือว่ามาม่าไม่รู้ อ๋อร่วง อ่ะ ทิมมาเต็มที่ ทิมไปเลย มา เดี๋ยวจดหมายเราค่อยว่ากันอีกทีขอบคุณครับแม่ อ่า อ่ะ เชิญทิมตามสบาย ขอบคุณครับแม่ อะไรนะแม่ งวดที่แล้ว เอางวดนี้อีกรอบหนึ่งอ่ะ โอ้ งวดที่แล้ว งวดที่แล้วถูกอ่ะนะ ขอบคุณครับ แม่ปางมาแล้ว ขอบคุณจ้าแม่ ขอบคุณครับอ่ะมงมงมง ขอบคุณครับแม่ขอบคุณมากครับ อ่ะฝั่งนี้ก็ได้แม่ขอบคุณครับเพลงต่อไปจัดมาเลยจ้ะ จับมือแม่หน่อยจ้าจ้า สักครู่นะแม่นะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับไลอัน อ๋อให้อ่านอันนี้แบบแบบ แบบดัดจริต อ๋อมีจริตอ๋อโอ้ยทำไม่ค่อยเป็นเลย
ลองลองดูหน่อยลองดูหน่อยอ่านิดเดียวนิดเดียว
ลองดูหน่อยพี่ โอ้ยมันฝืนความรู้สึกอะ
ใช่เอาลองดู
ไลอันน่ารักอ่ะ เนี่ยเนี่ยไหมพี่ ฮะ
ยังไม่ค่อยดีอ่ะเอาใหม่อีกสักทีดิ
อืม ใช่ไหม อีกสักทีเหรอไหม
อีกสักทีเอาแบบ
โอ้ยลำบากใจอะ
อืมฝืนๆเอา
เลอันน่ารักอ่ะ อ่าขอบคุณครับ
พอได้เนาะ
สิ้นสุดกันที อ่ะอันนี้ยังไงเนี่ยพันกันเนี่ย ไหนนะ โอเคขอบคุณครับเดี๋ยวค่อยใส่มงทีเดียว ขอบคุณครับขอบคุณครับ ตอนนี้ไม่เหมือนนักร้องแล้วครับถือใบนี่เหมือนเออเป็นโฆษกไงไม่รู้นะครับวันนี้ ขอบคุณครับเลยอันรักทุกนาทีอ่ารักอันทุกนาที
อืม
อ๋อเป็นแบบเมื่อกี้ โอ้แม่หนูลำบากใจเนี่ย
เราเราพอจะฝืนได้บ้างไหม
นะ ติดท่วมตัวไปเลยอืมแม่หนูไม่ใช่แมงทับ รัก รักอันทุกนาทีเลยนะ โอ้ยนับวันยิ่งแปลกขึ้นทุกที
<laughs>
ขอบคุณครับแม่ ขอบคุณครับ อะไรนะแม่ ใส่ติดตัวตลอดเลยนี่หนูเดินสี่แยกต้องใส่ไหมเนี่ย
อืม
ใส่ด้วยนะโอ้ยโดนจับ บ้านนางฟ้านี่มาแล้วนี่หัวหน้าแก๊งเก๊กฮวย ชอบกินเก๊กฮวยเก๊กฮวยบูดปะไม่รู้มีฟองด้วย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับมาแม่ อ่าจ้าจ้าไหน อะไรนะแม่นะครับครับต่อเลยจ้ะสนุกหนานกันนะครับจัดไปขอบคุณครับ อะไรอะเพลงอะไรนะวันนี้สวยกว่าเมื่อวานหรือเปล่า ขอบคุณเงาะด้วยครับ เงาะ
ขอบคุณคนให้ที่ไปขอบคุณเงาะทำไมล่ะ
อ๋อขอบคุณมากครับคุณคนคุณแม่ด้วยครับเอาเงาะมาให้นะ คุณแม่ปีนไปเก็บมาเองเลยเหรอครับ บางสะพานเหรอครับอ๋อคือบางสะพานก็มีเงาะบางสะพานก็ไม่มีเงาะใช่ไหม
ไม่ใช่หมายถึงสถานที่เขา
ฮะ อ๋อเป็นสถานที่
เงาะมาจากบางสะพาน
อ๋อหนูก็นึกว่าปลูกทีละที่ไง
อืม
อ๋อ อ๋อคุณย่าย่าอะไรนะครับละอองเหรอครับ ย่าละอองบางสะพานนะครับ อืม ขอบคุณเงาะด้วยนะครับเงาะอะไรครับเนี่ยพันธุ์อะไรครับเนี่ย จ๋าแม่ แม่ ซับน้ำตาด้วย อ่ะ
แทน
อ่ะคุณแม่อ่ะ ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับ
แทนที่ แม่พอแม่ตะโกนมาไลอันจะเซ็นว่าไลอันซะหน่อยเลยเซ็นว่าไลเงาะไปแทนซะแล้วเนี่ย
โอ้ย ฮะ เรียกโหเรียกมากกว่าผัวอีกนะ อ่ะ หนูจ้างร้อยหนึ่งพาแม่ไปตรวจคอหน่อย ขอบคุณครับ อ๋อเซ็นหน่อย อันนี้ให้หนูใช่ไหมได้เลยครับ ขอบคุณครับเอามงกุฎออกให้หน่อยสิ นี่ขอบคุณครับจ้ะจ้ะ จับมือจับมืออ่าแม่ละอองบางสะพาน อ่า ขอบคุณครับ เอาให้นะเก็บไว้ขอบคุณครับจดหมายเขาว่ากัน อะไรนะจ๊ะแหวนเหรอจ๊ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับแม่อะไรนะแม่ เดี๋ยวค่อยให้อ๋อมีเก็บไปด้วยโอเคโอเคไม่ว่ากัน ใครละเนี่ย ใครละเนี่ยแม่ ไรอันน้อย โอ้ยหน้าไม่คุ้นเลย โอเคจ้ะกินฟางนางลืมมาเลยดีกว่า ขอบคุณมากครับแม่ โอ้ มงกุฎเจ้าชายเหรอแม่ ขอบคุณมากครับ สวมได้เหรอจ๊ะอ่ะสวมซ้ำสวมซ้อนสวมซ่อนเงื่อนขอบคุณครับ ขอเพลงด้วยนะแม่นะ ขอโทษที่คิดถึงจับมือจับมือค้างไว้แล้วฟัง เหมือนดังความอุ่นไอ ไปเลี้ยงหัวใจไม่พอ จึงเหงาทุกคราวที่รอ จึงท้อจนเพลอรำพึง ทางไกลบวกกับใจกลัว ก่อตัวเป็นความคิดถึง ผลลัพธ์คือวันหนึ่งหนึ่ง ต้องรบกวนใจเธอมากมาย ขอบคุณครับแม่ โอ้ยคุณแม่เขินตาแดงเลยอ่ะ หึ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ อ่า อัน ฮะแม่อย่าเพิ่งไม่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 ตายแน่ไม่ตายแน่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไม่เอา หมวกใครเนี่ย โอ้คุณแม่ไปเล่นหมวกที่ไหนมาหมวกเปียกเชีย โอเคจ้ะ ครับแม่ แม่ขอจับมือได้เลยจ้า โอ้ย คนไหนหัวร่อเนี่ย ขอบคุณครับได้เลยแม่ ได้เลยแม่อืม อ่าระวังหน้าซุกจักรแล้กันสักนิดนึงนะครับเวลายกมือ ขอบคุณครับ ได้ได้ได้โอเคครับโปรดพิจารณาร้องไงนะแม่ อุ้ยไม่ค่อยคุ้นเลยแม่เพลงนี้ เดี๋ยวไปซ้อมมาก่อนได้เลยจ้ะ โอเคจ้าแม่โอ้โห แม่ไม่มานี่ล่ะนี่อยู่ด้วยกัน จ้ะสาว เอ เอ็ม จ้ะสาว เอ เอ็ม ขอบคุณครับ โอ้ได้เลยครับแม่ ขอบคุณครับ กินน้ำหน่อยก็ดี ได้ครับแม่ได้เลยจ้ะ โอ้คุณแม่ซูมขนาดนี้เห็นขนจมูกหนูแล้วมั้ง กลัวไม่ชัดนะ หน้าไม่ชัดหรือขนจมูกไม่ชัด ขอบคุณครับ
จะหลุดได้ไงเขาซูมเขาไม่ได้ถอน
อ๋อ นับหนึ่งสองสาม จ้า ได้เลยจ้า ได้เลยนะจ้า จ้า จ้า หกโมงเย็นดูหน้าจอนะ อ่าดูเฉยๆไม่ได้เปิดใช่ไหม อ่ะ
เขาต้องเปิดสิไม่ใช่ดูดูได้
อ่ะอ๋อเปิดด้วยนึกว่าดูกระจกเฉยๆอ่ะนึกว่าแต่งหน้า
อ้าว
วันไหนแม่ดูนอนไม่หลับโอ้โห ขนาดนั้นเชียวหรือ โอ้ยขอบคุณครับหายไวนะแม่นะ โอ้โหดีมากรักมาก จ้ะ จ้ะจ้ะจ้ะอ่ะแม่จับมือหนูสักนิดนึงนะ อ่าจ้ะ ขอบคุณครับต่อเลยครับจัดไป มอไซค์ทำหล่นขอบคุณนะจ๊ะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
อ่าโอ้ยขนดกเหลือเกิน
<laughs> ไม่ใช่ดอกอย่างเดียวดำซะด้วยพี่อ่ะ
อะไรแม่นะ แม่โกรธ คิดจะอิจฉาด้วย อ๋อ มีตัวร้ายด้วยวันนี้ ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรนะ
เออ
จ้ะแม่
ดูสิขนาดไอยังกรีด
อ่า เดี๋ยวให้ตรงนี้มั่งโอ้ยแต่กล้องบอกว่าหิว จ้ะแม่แม่มาอยู่ด้วยกันตรงนี้สิ นี่มาไออัดตรงนี้กัน ขอบคุณครับแม่ มันร้อนนะแม่นะ ขอบคุณครับ กี่โมงแล้วเนี่ย อุ้ยตามองไม่ค่อยเห็นเลยแม่ ทำไมพันอย่างเงี้ย ทำไมพันอย่างงี้ล่ะ
อ้าว
อ่าโอเคเขาต้มมัดมาด้วยขอบคุณครับ หยาดเหงื่อเพื่อแม่ลูกทำงานหนัก เพราะอยากเห็นแม่พักผ่อน จิตใจอาวรณ์ถึงตอนแม่นั้นลำเค็ญ สิ้นสวยสักผืนเสื้อตัวงามบอกเคยได้เห็นเลี้ยงลูกบนทางลำเค็ญ ลูกเห็นแม่เหนื่อยมา พอ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณขนมปังด้วยนะครับ โอ้มีอะไรเนี่ยครับเนี่ย ขอสักครู่นะครับจดหมายอันใหญ่ขนาดนี้ กรุณาส่งคุณกาประดิษฐ์จำปาสินเวทีบ้านจันเอี่ยม อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมจดหมายจากแม่แม่ชลบุรีเปิดดูซิ เขียนที่ชลบุรีตอนตีสี่พอดีไก่ขัน สิบสองมิถุนาสองห้าหกหกถึงลูกไลอัน ก่อนอื่นแม่แม่ชลบุรีขอแสดงความยินดีกับว่าที่พระเอกใหม่ตั้งแม่แม่ตั้งตารอดูละครหนูนะครับ แต่ตอนนี้แม่แม่ขอเพลงก่อนจ้า เปลวไฟปลายเทียนตัดไปก่อนอะไรนะ อ๋อเขาแม่บอกว่าหนึ่งพระรองร้องไห้ตัดไปก่อน ไม่อยากพกเมียตัดทิ้ง ขอบคุณแฟนเพลงเอาไว้ร้องตอนท้ายก็ดีขอเป็นเพลงหนูใจเธอร้องเลยฮะแบบนี้ ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ ได้ไหมเราเออหากเธอหัวใจยังว่าง จะคอยขัดถู ห้องใจไม่ให้ดำด่างหนักเบาฉันเอาทุกอย่าง แล้วแต่เธอสั่งมา คุณคุณมุกนี้ใช่ไหมเป็นมุกหน้ากากทีเล็กด้วยเล่นกับกรรมการแม่แม่รู้รู้จริงๆว่าภายใต้หน้ากากเนี่ยเขาเป็นใครถ้ารู้ฝากบอกด้วยนะอุ้ยไม่ไม่ไม่เคยดูรายการนี้เลยนะแม่นะ ดูแต่ไม่หมดนี่ อ่า อ่าแม่ขอถ่ายรูปเหรอโอเค อ่ารับตังค์ก่อนนี่ตังค์อ่ะ ขอบคุณครับขอบคุณมากครับแม่ ถ่ายรูปกับป้าป้าได้ไงล่ะเป็นพี่ อ่าขอบคุณครับอ่ะถ่ายรูปถ่ายรูปชมบุตรป้าย จ้ะ จ้า โอเคครับเพลงต่อไปจัดมาเลยจ้า ขอบคุณคร
ขอบคุณคัรับ
บ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวเรียนเชิญน้องไลอันต่อเลยครับช่วงนี้ครับ
ครับ อ่ะแล้วดนตรีมากินครับมา
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่ะ
ของเมื่อของพ่อเขาเออ
อ๋อไม่ใช่ของพ่อเขาโอเค
น้องหิวไหมจ๊ะ
นิดได้อยู่พี่ได้อยู่นะ
เอาอันไหน เอาอันไหนชี้เลย
อืม ไอ้ไอ้เค้กส้มก็น่ากิน
โอเค
หนูฝากเค้กหนูด้วยนะ จ้าแม่ ฮะ ขอจองเป็นแรงใจ ขอจองคนดีอย่างน้องไว้เป็นแรงใจ จะทำให้เธอเห็นค่าให้ได้ฝันที่อยู่ไกลจะสู้ให้เธอ ไหนไหนชาตินี้เกิดมาทั้งทีก็ได้รักเธอจะก้าวสู่วันมีกันเสมอ วันที่ใจเธอมอบหวังให้ว่า ครับผมขอบคุณครับ เยี่ยมนะ คุณแม่ทำอะไรมาเสียงแหบ เป็นอะไรเสียงแหบ อะไรนะครับ ตะโกนมาก เสียงแหบ ครับ อืม ฮะ ว่าไงโบ อ่า ทำไมไม่ปล่อยล่ะ จริงเลยเชียว ครับ ต่อไปจัดเลยจ้ะ รักเก่าข้าง
เชิญทางซ้าย
กองฟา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 ง ค่าข้าวต้มมัดสามหมื่นสอง แม่ ลาปากขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ฮะ อะไรนะแม่หนักแล้วแม่โอ้ยสบายมากเลย ครับ หมุนหมุนสักนิดอ๋อกลับได้ โบหมุนอย่างนี้ โอเคนะจ๊ะ ขอบคุณครับ ภูมิใจเห็นตัวจริงนะแม่นะขอบคุณครับถ้าเห็นตัวปลอมจะดีใจกว่านี้เยอะ โอเคครับสวยงาม ปิดท้ายกันจ้ะกับค่ำคืนนี้ด้วยบทเพลงเพราะๆหมุนตัว กับบทเพลงขอบคุณแฟนเพลงครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนมากๆครับขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานในวันนี้ด้วยนะครับ อ่าเซลฟี่ด้วยลืมเซลฟี่นะฮะเซลฟี่สักนิดนึงอะไรแม่เซลฟี่เซลฟี่ ร่ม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 อ่าคุณแม่ให้นั่งอยู่มาถ่ายรูปกันจ้ะมา มงกุฎใหญ่มงกุฎใหญ่
นางงามรับมงกุฎจ้า อุ้ยอายเขินเอ้ยดีใจ พร้อมแล้ว
ชูมือครับ
หนึ่งสองสามชูมือ อย่าอย่าพึ่งนะครับเดี๋ยวชูไว้ก่อน อ้าว สามสี่ชูมือ เอาอีกไหมอีกทีนึงอีกทีนึงเอาทุกคนชูมือ โอเคครับยังไม่หมดฮะชูมือกันไปเรื่อยๆชูมือกับชูมือ
ชูมือถึงตีสาม
อย่าอย่าเสียงดังนะครับเดี๋ยวเสียงเข้ากล้องนะฮะ
ไม่เกี่ยวกัน โอเคครับ เอาปรบมือดังอีกครั้งหนึ่งครับผม
ครับผมก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มางานวันนี้นะครับทุกๆคนเลยนะครับเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับแล้วก็ขอบคุณเจ้าภาพด้วยนะครับทุกท่านนะฮะขอบคุณมากครับ